ท่านประธานที่เคารพกระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับหลายปีที่ผ่านมานั้น ชีวิตคนไทยต้องเปื้อนฝุ่น แต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหา แบบบูรณาการจริงจัง จากชีวิตเปื้อนฝุ่นจะกลายเป็นชีวิตที่จมฝุ่นในที่สุดครับท่านประธาน ในแต่ละปีมีการเก็บสถิติตัวเลข มีคนไทยมากกว่า เก้าจุดสอง ล้านคน ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นพิษ ดังนั้นถึงเวลาครับที่เราต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน สนับสนุนผลักดันพรบอากาศสะอาด ในอดีตครับเขาบอกว่า ถ้าอยากหนาวเนี่ย ต้องขึ้นไปทางภาคเหนือครับ ไปดอยอ่างขางไปดอยอินทนนท์ ตื่นเช้ามาก็นึกถึงเพลงเบิร์ดครับหมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ครับ แต่วันนี้ ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือครับกรุงเทพปริมณฑล ตื่นเช้ามาเราก็เจอหมอกจางๆและควัน ซึ่ง มันเจือไว้ด้วยปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า สิ่งที่เราต้องเริ่มคิด เราไม่ได้เริ่มแต่วันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยนั้น ถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริง ที่จะนำเสนอและมุ่งเน้นแนวทางในการแก้ไขปัญหา อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมีวิวัฒนาการ ในช่วงของการเลือกตั้งนั้นพรรคเพื่อไทย เสนอแผน ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ไว้สามขั้นตอนครับคือระยะสั้นระยะกลางระยะยาว พอเราได้รัฐบาลครับสมัยก่อนเนี่ยผู้นำรัฐบาลเวลาไปเยือนต่างประเทศ เคยมีนโยบายสโลแกนว่าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า วันนี้ไปเยือนเพื่อนบ้านครับ รัฐบาลก็ต้องไปขอความร่วมมือ ถ้ารักกันจริงห่วงใยกันจริง อย่าสร้างปัญหาฝุ่นพิษแล้วก็ลอยเข้าไปในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน ต้องช่วยกันตั้งแต่ต้นทางของปัญหา การประชุมเวทีระดับโลกครับเช่นเวทีคอปยี่สิบแปด สสดรธีรรัตน์สำเร็จวานิช คนสวยลาดกระบังคนงานกรุงเทพครับ ไปฟังแล้วก็ได้ยืนยันนะครับว่า ภายใต้การทำงานร่วมกันของรัฐสภาไทย รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะแก้ไขปัญหา climate change อันกระทบจากโลกร้อน รวมถึงปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ประชาชนมีความหวังมาเป็นระยะระยะครับ แล้วก็ตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่ล่ะ เอาซะทีเถอะ และวันนี้ล่ะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นหมุดหมายสำคัญ ที่เราจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า แบบบูรณาการอย่างเป็นระบบ ย้อนไปดูครับ ว่าตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย พรรคเพื่อไทย พูดเรื่องแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า สามระยะไว้อย่างไรบ้าง ระยะสั้นครับ เราจะเน้นการเตือนภัยเมื่อเกิดปัญหา ฝุ่นพิษมาไม่ต้องตกใจครับ มาตรการระยะสั้นแจกหน้ากากอนามัย สั่งหยุดโรงเรียน หยุดทำงาน มีแผนป้องกันการดับไฟป่าตลอดปี ไปเพื่อนบ้านไปเยือนต่างประเทศก็ขอความร่วมมือ แผนระยะกลางครับ เราจะให้ความสำคัญกับการออกกฎหมายควบคุมการก่อสร้าง ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการก่อมลพิษทางอากาศ เราจะออกมาตรการทางภาษีเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมรายใหญ่ เราจะแก้ไขปัญหาการเผาพื้นที่การเกษตร เช่น สำหรับการทำเกษตรแบบต้นทุนต่ำ เวลาเก็บเกี่ยวพืชผลการเกษตรเสร็จเรียบร้อย ก็ใช้ไฟเผา ต่อไปต้องไม่สามารถทำได้ครับ เราจะมีการปล่อยน้ำเข้าไปในระบบชลประทาน หลังฤดูการเก็บเกี่ยว เราจะประสานโรงงานน้ำตาลครับซึ่งเป็นต้นทางในการรับซื้ออ้อย ต้องซื้ออ้อยสดและส่งเสริมให้ได้ราคา และปฏิเสธการซื้ออ้อยเผา แผนระยะยาวครับ เราจะประกาศใช้พรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ปัญหาฝุ่นพิษนั้นมันสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำและสะท้อนโครงสร้างทางสังคมที่บิดเบี้ยวมาก่อนหน้านี้ เราต้องออกแบบผังเมืองใหม่ เพื่อลดปัญหาการจราจร เราต้องประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อนบ้านต้องหยุดฝุ่นข้ามพรมแดน และการจัดตั้งคณะกรรมการครบทุกกระทรวงเพื่อจัดการเรื่องฝุ่น ท่านประธานครับ ที่ผ่านมานั้นเราแก้ปัญหา แบบลูบหน้า ปะจมูกขายผ้าเอาหน้ารอดเหมือนสามีภรรยานอนเตียงเดียวกันแต่ฝันคนละเรื่อง ต่างคนต่างทำเช่นเกิดปัญหาฝุ่นพิษบังคับใช้กฎหมายโดยการใช้พรบการสาธารณสุขแค่นั้นครับ ถ้าไปเผาป่าก็ผิดพรบป่าไม้ เผาในพื้นที่ป่าสงวนก็ผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติ เราต้องไม่แก้แบบแยกส่วนครับแต่เราต้องแก้แบบเชื่อมโยงบูรณาการ ท่านประธานครับ บางช่วงบางเวลานั้นสำหรับบางคน คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว แต่การแก้ปัญหาฝุ่นพิษ เพื่อให้ได้อากาศสะอาดนั้น ต้องไม่กลายเป็นฝุ่น ต้องไม่วูบวาบ ต้องไม่เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เป็นความหวังแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงแสงไฟหน้ารถ ของรถที่สวนทางมาเท่านั้น บัดนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะลุกขึ้นมาร่วมกัน แก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ถึงเวลาที่คนไทยจะมีอากาศสะอาดภายใต้พรบอากาศสะอาด ผมขอสนับสนุนร่างพรบอากาศสะอาดทั้งเจ็ดร่างและเชื่อมั่นว่าในยุคของเราปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ปัญหาที่หมักหมมและแก้ไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน จะสำเร็จเสร็จสิ้นและแก้ได้ในยุคนี้เหมือนอย่างที่เราไปประกาศในหลายเวทีว่าได้เวลาเพื่อไทยได้เวลารัฐบาลที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและผมเชื่อว่าในการโหวตช่วงหลังจากนี้ประชาชนจะจับตาและจะได้เห็นความจริงใจของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายนิติบัญญัติที่จะเป็นหมุดหมายและจุดเริ่มต้นอันดีในการแก้ปัญหาฝุ่นพิษครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ